เรื่องที่ 6 นะครับที่ทำพลาดกันนะนั่นก็คือการเขียนเรซูเม่ที่สั้นหรือยาวไปนั่นเองนะครับหลายๆคนนะครับเขียนเรซูเม่สั้นมากนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เรซูเม่เกิน 1 หน้ากระดาษนะครับและหลายๆคนนะครับเขียนเรซูเม่ยาวมาก เพราะอยากจะใส่ข้อมูลทั้งหมดให้ผู้อ่านนะครับแต่สุดท้ายผู้อ่านก็ผู้สัมภาษณ์นะ HR แล้วก็ Line Manager หัวหน้างานนะก็ไม่ได้อ่านข้อมูลทั้งหมดอยู่ดีนะครับดังนั้นเรซูเม่ที่ใช้สมัครงานนะครับสิ่งที่ถูกต้องนะไม่จำเป็นต้องสั้นหรือยาวไปนะครับเอาให้พอดีนะครับตามประสบการณ์งานของเรานั่นเองนะครับที่อยากจะนำเสนอนะครับอาจจะอยู่ระหว่าง 3 หน้า 4 หน้า มากสุดอาจจะสัก 5 หน้าก็ได้นะครับ โดยในส่วนสำคัญนะครับของโปรไฟล์เรซูเม่ของเราที่จะต้องมีให้ครบนะครับก็คือ headline เรซูเม่ของเรานะว่า headline การติดต่อของเราเป็นใครชื่อนามสกุลอะไรติดต่อได้ทางไหนนะครับส่วนที่2นะครับก็คือ summary profile นะครับท่อนสรุปของเรานะครับจะต้องมีนะในเรซูเม่ของเรานะครับท่อนที่3นะครับก็คือ education background ของเรานะว่าเราจบการศึกษาอะไรนะครับจากที่ไหนนะครับส่วนท่อนที่4นะครับก็คือ professional experience นะครับว่าเราทำงานที่ไหนมาบ้างนะครับเรามีประสบการณ์งานอย่างไร job duty คืออะไรนะครับอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร แล้วก็ใส่ achievement ไปด้วยนะครับว่าสิ่งที่ประสบความสำเร็จคืออะไรนะครับและท่อนสุดท้ายนะก็คือท่อนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่เราอยากจะนำเสนออะไร เช่นมีรางวัลอะไร มีโปรเจกต์อะไรนะครับหรือมี volunteer ต่างๆอะไรนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญที่ต้องนำเสนอให้ครบนะครับ